สวัสดีครับวันนี้นะครับผมมาอยู่กับ Most Best Car กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับมดหยิบมาเป็นเจ้าตัวรถ TOYOTA LEGENDER นะครับผมสำหรับคันนี้เป็นตัวรุ่นสเปค 2.4 ขับ 2 นะครับรถปี 2023 แท้ 23 ตรงเลยนะครับแล้วก็เลขไมล์ขับใช้งานไปน้อยมากๆนะครับเพียง 21,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมราคาตั้งขายพิเศษสุดๆเลยโปรโมชั่นเพียงแค่ 1,250,000 บาทเท่านั้นนะครับผมคันนี้มาพร้อมกับเป็นตัวรถสีดำเงาหล่อๆแบบนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวมดจะพามาชมภายในภายนอกกันก่อนเลย มาเริ่มกันจากด้านตัวโคมไฟหน้านะครับผมแล้วก็ตัวโคมไฟหน้าเขาจะมาพร้อมกับเป็นตัวโคมไฟหน้า double projector คาดไฟ daylight มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหน้า 2 จุดนะครับผมแล้วก็ตัว ไฟตัดหมอกแบบ LED นะครับผมออกศูนย์ออกโรงงานคู่หน้าเลยนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับผมเป็นตัว Minor Change เรียบร้อยแล้วเป็นตัวแอร์ปรับแยกส่วนอิสระซ้ายขวานะครับผมแล้วก็ตัวโลโก้นะครับเป็นโลโก้ Toyota ครอบแก้วนะครับกันริ้วรอยแล้วก็เป็นตัวเรดาร์ cruise control สามารถดูดท้ายรถคันหน้าได้ แล้วก็ระยะ รักษาระยะห่างจากรถคันหน้าได้เลยนะครับผมมีระบบดูดตูดนั่นเองนะครับแล้วก็ ตัวไฟตัวกล้องมอง 360 องศานะครับ มีให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมตัวล้อแม็กนะครับ เป็นล้อแม็กอลลอยขอบ 20 ลายออกศูนย์ออกโรงงานลาย Legender เลยนะฮะยางปีเดียวกับตัวรถดอกยางแน่นๆพร้อมใช้งานแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวกระจกข้างสีเดียวกับตัวรถไฟเลี้ยวปลายกระจกมีให้เรียบร้อย แล้วก็ตัวกล้องมองด้านข้างก็มีให้เรียบร้อยแล้วเช่นกันนะครับตัวกันสาดนะติดออกศูนย์ออกโรงงาน 4 บานนะครับผมแล้วก็ตัวที่จับประตูมือจับปิดเปิดแบบโครเมียมเจ้าของเก่าติดเป็นตัวฝาครอบกันริ้วรอยให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับรถปี 2023 ตัวรุ่น Minor Change นะครับผมเขาจะมีเป็นตัว เซ็นเซอร์ Blind Spot นะครับเซ็นเซอร์เตือนรถเข้าใกล้นะครับตรงกระจกข้างตัวนี้นะครับให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เบาะภายในนะครับผมเขามาพร้อมกับเป็นตัวเบาะหนังนะครับสีดำตัดสลับขีบกับสีแดงหล่อๆแบบนี้นะครับผมแล้วก็เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับผมตัวกระจกออโต้ไฟฟ้านะครับแผงประตูก็เป็นสีแดงตัดสีดำแบบนี้นะครับหล่อๆเลยนะครับตัวเซ็นเซอร์ parking sensor โหมดเซ็นเซอร์รอบคันนะครับ click sensor นะครับมีเรียบร้อยแล้วแล้วก็ตัวปุ่มเปิดปิดฝาท้ายนะครับพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับผมด้านล่างหุ้มหนังสีดำเดินด้ายสีแดง แล้วก็ด้านบนคาดลายไม้สีดำเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถแบบนี้เลยนะครับตัวระบบ cruise control นะครับมีให้เรียบร้อยแล้วล็อกความเร็วคงที่อัตโนมัติ แล้วก็ไปมีระบบดูดตูดรถคันหน้าให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เซ็นเซอร์เตือนออกนอกเลนก็มีให้เรียบร้อยแล้วเช่นกันฝั่งของมัลติมีเดียเพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็รับสายวางสายนะครับผมตัว Paddle Shift นะครับสามารถสับขึ้นลงเกียร์ได้เลยนะครับแล้วก็ตัวเลขไมล์คันนี้ขับใช้งานไปน้อยมากนะครับเพียง 21,000 กิโลเมตรนะครับผมคันนี้เป็นรถบ้านรับจากมือเจ้าของมือเดียวเท่านั้นนะครับผมคันนี้บอกได้เลยว่าสวยมากๆเลยนะครับแล้วก็หน้าจอ touchscreen ออกศูนย์ออกโรงงานมาพร้อมกับเป็นตัวโปรแกรม 3D นะครับผมให้เรียบร้อยแล้วแอร์ปรับแยกส่วนอิสระซ้ายขวาแบบ Minor Change นะครับผมแล้วก็ตัว การชาร์จไร้สายนะครับ wireless charger นะครับผมรองรับเรียบร้อยแล้วนะกุญแจออกศูนย์ออกป้ายแดงทั้งหมดนะฮะ3ดอก2ดอกนะครับผมขออภัยครับ2ดอกออกศูนย์ออกป้ายแดงครบเลยนะครับคอนโซลตรงกลางนะครับเป็นคอนโซลลายไม้คาดสีดำหล่อๆแบบนี้แล้วก็เกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะครับ ตัวซีลม่านบังแดดนะพลาสติกยังไม่ได้แกะออกใช้งานเลยนะครับแล้วก็ตัวพลาสติกกับบันไดนะครับผมย้ำว่าคันนี้ติดอยู่ทุกมุมเลยนะครับยังไม่ได้แกะออกใช้งานเช่นกันนะครับ ตัวเบาะแถวที่2นะครับผมค่อนข้างที่จะใช้งานไปน้อยมากแล้วก็ห้องโดยสารก็ค่อนข้างที่จะกว้างขวางมากๆเลยนะครับผมถือว่าเป็น PPV ยอดฮิตเจ้าตลาดติดตลาดนะครับผมสำหรับ Toyota Fortuner Legender คันนี้นะครับ Power Outlet ด้านหลังรองรับเรียบร้อยแล้วสำหรับผู้โดยสารด้านหลังแล้วก็หัวชาร์จปลั๊กอเนกประสงค์ด้านหลังก็มีให้เรียบร้อยแล้วนะครับพลาสติกกับบันไดด้านหลังก็ยังติดอยู่เช่นกันนะครับตัวดิสเบรก4ล้อนะครับผมแล้วก็ ไฟท้ายแบบ Full LED แบบนี้แล้วก็ไฟเลี้ยวแบบวิ่ง Sequential ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมสเปคออกศูนย์ออกโรงงานเลยนะครับฝาท้ายนะครับเปิดปิดระบบไฟฟ้าใช้งานเพียงแค่ระบบปลายนิ้วสัมผัสแบบนี้เลยนะครับตัวโครงสร้างรถเดิมๆสติกเกอร์ติดอยู่ครบอยู่พร้อมแบบนี้นะครับผมแล้วก็โครงสร้างรถเดิมๆ body รถเดิมๆทั้งหมดเลยนะครับตัวรอยเม็ดอาร์คอยู่ครบอยู่พร้อมหัวน็อตครับผมไม่เคยมีรอยแกะรอยขันนะครับผมหรือว่ารอยถอดอะไรทั้งสิ้นเลยนะฮะตัวซีลเบาะแถวที่3นะครับยังติดอยู่ทั้งสองฝั่งเลยนะครับผมยังอยู่เลยนะครับซีลตัวซีลพลาสติกของเบาะนะครับผมตัวนี้เจ้าของเก่ายังไม่ได้แกะใช้งานเช่นกันนะครับ คันนี้ดูใหม่มากๆเลยแล้วก็สภาพรถนะครับค่อนข้างจะดีมากๆเลยแล้วก็ใช้งานไปน้อยมากๆจริงนะครับผมเป็นรถบ้านมือเดียวนะฮะรับจากมือเจ้าของนะครับผมท่านในนะครับสนใจหรือมองหานะครับผมโมดแนะนำเป็นคันนี้เลยนะครับสำหรับ Legender สีดำ 2.4 ขับ 2 นะฮะราคาตั้งขายเพียงแค่ 1,250,000 บาทรถปี 23 แท้รถปี 23 ตรงเลยนะครับผมแล้วก็เลขไมล์ขับใช้งานไปน้อยมากๆเพียง 21,000 กิโลเมตรนะครับท่านใดสนใจหรือมองหานะครับผมไม่ว่าจะซื้อเงินสดหรือว่าจัดไฟแนนซ์นะครับซื้อเงินสดคุยราคาต่อรองราคานะครับหน้างานเคส by เคสได้เลยลองเข้ามาดูรถตัวจริงชมรถตัวจริงนะครับโมดมีหลายคันเลยนะครับลองเข้ามาเลือกเข้ามาดูเข้ามาชมมันก่อนหรือว่าจะเข้ามาดูคันนี้เลยก็ได้นะครับผมหรือว่าท่านใดที่จัดไฟแนนซ์ทักมาปรึกษาสอบถามรายละเอียดเอกสารเกี่ยวกับอาชีพของท่านนะครับเพิ่มเติมโดยตรงได้เลยโทรติดต่อมาหากับโมดโดยตรงได้เลยนะครับผมที่เบอร์ 098 ครับ 490 ครับ 2739 นะครับผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเบอร์ 098 นะครับ 490 นะครับ 2739 นะครับยังไงนะฮะโมจะทิ้งลิงก์ contact ช่องทางติดต่อทั้งหมดนี้นะครับเอาไว้ใต้ลิงก์คลิปนี้เลยนะครับลองคลิกติดต่อมาหากมดได้นะครับผมหรือว่าติดตามมดไว้ก่อนได้เลยนะครับหรือว่าโทรเบอร์มาหากมดโดยตรงได้เลยนะครับสำหรับวันนี้มดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ